สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับผม Network ผู้ดำเนินรายการเช่นเคยครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วงดูเมะกัน รายการที่จะนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับอนิเมะที่กำลังฉายประจำซีซั่นใหม่กัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเข้าสู่เนื้อหากันเลยดีกว่าครับ โดยเรื่องที่ผมเอามาในคลิปนี้เนี่ยก็คือเรื่อง RPG Real Estate นะครับผม เรื่องย่อเนี่ยก็คือหลังจอมมารถูกปราบไปเมื่อ สิบห้า ปีก่อน โลกได้สงบสุขเรื่องราวของโคโตเนะจอมเวทสาวที่เพิ่งเรียนจบได้ทำงานในเมืองร่วมกับอีกสามสาว เป็นนายหน้าช่วยหาที่พักให้กับลูกค้าครับ เออมันมีแค่นี้เหรอเนี่ย <laughs> เรื่องเอ่อเป็นอนิเมะเนี่ยเป็นแนว comedy แฟนตาซีแล้วก็ slice of life นะครับผม สามารถดูถูกลิขสิทธิ์ได้ที่บิลิบิลิโดยจะฉายวันพุธเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับผม ทางด้านสตูดิโอที่ผลิตเนี่ยก็คือสตูดิโอโดกาโคโบนะครับผม โดยสตูดิโอเนี้ยก็เคยผลิตเรื่องอ่าอุมารุจังกับนิวเกมนะครับผม มาดูทางด้านของนักพากย์กันดีกว่า เริ่มกันที่ตัวละครแรกกันเลยดีกว่าก็คือโคโตเนะคาคาไซโลนะครับผมได้คุณโฮโนกะอิโนเอะนะครับผม โดยคุณอิโนเอะเนี่ยเคยพากย์เป็นไซโตะไคโจจากเรื่องอาโซบินะครับผม ตัวละครที่สองเนี่ยก็คือฟาได้คุณฮินะคิโนะนะครับผม ซึ่งคุณคิโนะเนี่ยก็เคยพากย์เป็นฮานาโกะฮอนดะจากเรื่องอาโซบิ ตัวละครต่อมาก็คือลากิล่านะครับผมได้คุณมานากะอิวามินะครับผม ซึ่งคุณอิวามิเนี่ยก็เคยก็พากย์เป็นตัวละครโทรุฮอนดะนะครับผมจากเรื่องฟรุตบาสเกตนะครับผม แล้วก็ตัวละครสุดท้ายก็คือลูฟูเรียนะครับผมและคุณนัตสึมิคาวาอิดะนะครับผม ก็ที่เคยพากย์เขาก็ผลงานที่เคยพากย์เนี่ยก็คือพากย์เป็นตัวละครอาซามิยูจินะครับผมจากเรื่องโกนหนวดไปทำงานนะครับผม ก็สำหรับเนื้อหาข้อมูลเกี่ยวกับอนิเมะก็มีเพียงเท่านี้แหละครับผม ก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ